ปมปัญหาของโรคสมาธิสั้นคือโทสะ โทสะชนิดหงุดหงิดง่าย หรือเรียกร้องจะเอาแต่สิ่งที่ตัวเองพอใจ ถ้าเป็นโรคสมาธิสั้นจะมีแนวทางฝึกอย่างไรให้ใจเกิดสมาธิต่อเนื่องยาวนานขึ้น เท่าที่ผมเห็นมาปมปัญหาของโรคสมาธิสั้นคือโทสะ ชนิดหงุดหงิดง่าย หรือชนิดที่ยืนพื้นอยู่บนการเรียกร้องจะเอาแต่สิ่งที่ตัวเองพอใจ ถ้าไม่ได้สิ่งที่ตัวเองพอใจ ดวงจิตก็เหมือนมีอาการกระโดดหนีทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบในอาการร้อนรนทนไม่ไหว เมื่อทราบว่าบ้านตัวเองไม่มีพื้นเย็นๆเป็นที่ยืนมีแต่พื้นร้อนๆเป็นที่ดิ้น ก็ต้องพยายามปรับพื้นบ้านของตัวเองกันใหม่ทำให้มันเย็นลงให้จงได้ คู่ปรับของโทสะคืออารมณ์เมตตา ถ้าทำให้เกิดการติดใจอารมณ์เมตตาอันเป็นสุขเย็น สุขแบบเผื่อแผ่ได้สุขแบบสบายนานได้ ปัญหาสมาธิสั้นก็น่าจะหมดไป อุบายที่ก่อให้เกิดเมตตาจิตมีอยู่มากมาย แต่แบบที่ไม่ต้องลงทุนมากนั้น เห็นจะได้แก่การสวดมนต์ แบบเปิดจิตให้แผ่กระแสสุขออกไปกว้างๆซึ่งก็ได้แก่การสวดอิติปิโส อันเป็นบทสวดเพื่อสรรเสริญผู้อื่น ไม่ใช่บทสวดเพื่อเรียกร้องเอาเข้าตัว และไม่ตั้งจิตคิดเอาอะไรตอบแทนมากไปกว่าได้เปล่งเสียงสาธุการอย่างเป็นสุข โดยสรุปรวบรัด ถ้าเลือกบทสวดที่โน้มนำจิตไปในทางเมตตา และถ้ามีวิธีเปล่งเสียงอย่างถูกต้อง ไม่ใช่งึมงำสวดแบบนกแก้วนกขุนทองขอไปที ไม่ใช่สวดด้วยอาการนึกว่าจะได้บุญใหญ่ ไม่ใช่สวดให้เทวดามาเข้าฝันให้เลข ไม่แม้กระทั่งสวดด้วยความคิดคาดหมายว่าจะหายจากโรคสมาธิสั้นเร็วๆความสุขอันศักดิ์สิทธิ์และเยือกเย็นก็จะเกิดขึ้น ยิ่งสวดหลายรอบความถี่ของคลื่นสมองก็จะยิ่งลดระดับลง ถ้าสวดมากวันมากเดือนเท่าไหร่ก็จะยิ่งช้าลงจริงเท่านั้น รู้สึกสบายรู้สึกเป็นสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เมื่อใดรู้สึกเป็นสุขมีความเย็น อยู่นิ่งยังพอใจกับความเป็นตนเองได้ เมื่อนั้นอาการสมาธิสั้น จะค่อยๆหายไปทีละน้อย ย้ำว่าอย่าคาดหวังจะหายแบบเฉียบพลัน เพราะนั่นจะยิ่งกระตุ้นสาเหตุของโรคสมาธิสั้นให้กำเริบขึ้นอีก แก้วเสียงที่ใช้ไปในการสรรเสริญผู้อื่นมีพลังปรุงแต่งใจให้สดใส ยิ่งแก้วเสียงที่ใช้ไปในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งมีอิทธิพลบันดาลความสว่างเป็นมหากุศลแก่จิตใจ หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับในบางโอกาสหรือสำหรับบางคนถ้าสถานที่ไม่อำนวย การสวดในใจก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หรือจะใช้วิธีเปิดเสียงสวดมนต์ผ่านหูฟัง ฟังไปด้วยทำสมาธิไปด้วย และสวดตามในใจไปด้วย แนะนำว่าการสวดมนต์อะไรก็ตาม อย่างน้อยก็ควรเข้าใจความหมาย หรือควรสวดและแปลให้ออกด้วยนะครับ